แม่ตั๊กเล่าเรื่อง วันนี้ขอเสนอเรื่องมาดามผัวฝรั่ง บานเย็นเธอไม่ใช่คนสวย ไม่ใช่คนขาว ไม่ได้ดูดี แถมยังอ้วนด้วย โดนเพื่อนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆ พวกเธอ ลิปนี่สวยไหม สวยสวยสวย ติดทนด้วยนะยี่ห้อเนี้ย แต่ฉันว่าอันนี้สวยกว่า ไหนเอามาสิ สาวๆในห้องเรียนต่างก็คุยกันเรื่องความสวยความงาม จับกลุ่มกันไม่มีใครสนใจชวนบานเย็นคุย เพราะนอกจากบานเย็นจะไม่สวยแล้ว เธอยังจนมาก ปากแตกผิวแตกในหน้าหนาว หน้าร้อนก็ผมกระเซิงเละไม่เป็นทรง เอาล่ะเอาล่ะพวกเธอทุกคนมาเรียนกันได้ละ อย่ามัวแต่สนใจความสวยความงาม คุณครูเข้ามาในห้องแล้วปรบมือเรียกนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบ บานเย็นไม่ค่อยมีเพื่อน เหมือนเป็นแกะดำของโรงเรียนนี้ ที่ได้มาเรียนร่วมกับเพื่อนๆในเมือง เพราะเธอเรียนเก่ง ได้ทุนเรียนดี แต่เธอหมกมุ่นกับการเรียนไม่ค่อยได้สนใจแต่งเนื้อแต่งตัวสักเท่าไหร่ หลังเรียนจบม.6 ทุกคนก็แยกย้ายกันไป ก้อยกับแบมสอบติดมหาวิทยาลัย ทั้งคู่อยู่กรุงเทพ จึงเปลี่ยนจากเด็กบ้านนอกเป็นสาวไฮโซ แม้เงินไม่มีก็หลอกเงินพ่อแม่มา อ้างว่าไปเรียนพิเศษ แต่เอาเงินไปเที่ยวซื้อของแบรนด์เนมต่างๆ แกกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ สวยอ่ะ แต่เงินฉันหมดแล้ว โทรไปขอป้าเนียนสิ โอ้ย แม่ฉันอ่ะ ขายเม็ดแตงโม กี่ปีถึงจะพอซื้อ ว่าแต่แกเถอะนะสุ แกก็เลี้ยงหมูขาย ได้ยินว่าหมูมันติดโรคตายไปตั้งหลายตัว แกเอาเงินจากไหนมาซื้อวะ เสี่ยเขาให้มา เสี่ยไหน ก็เสี่ยโก้ที่เราไปเที่ยวคราวก่อนแล้วเจอกันไง แล้วเขาให้แกทำอะไร ถึงได้ให้เงินมาซื้อกระเป๋าขนาดนี้ ของแบบนี้มันก็เทคนิคเฉพาะตัวนะจ๊ะ แกขายตัวให้เสี่ยเหรอ ขายตรงขายตัวอะไร แค่ให้มันจับนมนิดๆหน่อยๆ มันก็ให้มาแล้ว ไอ้แก่ตัณหากลับนั่นน่ะ โอ้โห แค่ให้จับนม แกได้เงินมาซื้อกระเป๋าตั้งหลายหมื่นเหรอ หุย ขอฉันบ้างดิ เสี่ยโก้เป็นของฉันอย่ะ ฉันยังต้องหลอกเอาเงินมันมาอีกนาน ถ้าฉันยกให้แก เกิดเสี่ยติดอกติดใจแกจะทำยังไง หาให้ฉันบ้างสิ แบบเสี่ยโก้อะ ฉันจะลองถามเสี่ยดูแล้วกันนะ ว่ามีเพื่อนบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าฉันเจอดีๆ ฉันจะบอกแกแล้วกัน อ๋อ ฉันอยากได้เสี่ยกระเป๋าหนักๆแบบแก นี่ ว่าแต่แกเถอะ ได้ข่าวเพื่อนๆเรามั้งไหม นางจอยกับนางสาลีอ่ะ มันก็เรียนแถวบ้าน อีพวกนี้ไม่พัฒนาเลย เรียนทำไมที่เดิม แล้วนางบานเย็นล่ะ ใครวะ อ้าวก็นางอ้วนๆดำๆนั่นไงที่อยู่ในห้องเราอ่ะ อ้าวมันชื่อบานเย็นเหรอ ฉันก็ลืมเลย เรียกมันว่าอีอ้วนมาตั้งนาน เออ นั่นแหละ แกได้ข่าวมันบ้างไหม แล้วแกจะอยากรู้ข่าวเรื่องนางบานเย็นไปทำไมเนี่ย ก็บังเอิญนึกถึง ก็คุยเรื่องเพื่อนๆก็เลยนึกถึงมันน่ะ ไม่รู้นะ แต่แม่เคยเล่าว่ายายมันป่วย มันก็เลยไม่ได้เรียนต่อ น่าสงสารมันเหมือนกันนะ สงสารทำไมอ่ะ ก็นางบานเย็นอ่ะ เกิดมาก็ไม่สวย แถมยังจนอีก ดีแค่เรียนเก่ง แต่เรียนเก่งก็ยังไม่ได้เรียนต่ออีก ชีวิตมันแม่งโคตรรันทด เออจริง ถึงพวกเราจะไม่ได้รวยมาก แต่ก็ไม่จนเท่ามัน แถมยังสวยด้วย สองสาวหัวเราะคิกคัก ถึงเทศกาลปีใหม่ก็กลับไปบ้าน ทั้งสองสาวสวยโดดเด่นของแบรนด์เนมเต็มตัว ทองหยองก็เต็มตัว ชาวบ้านต่างก็ชื่นชม พวกเธอมีรถขับกลับมาด้วย เจอบานเย็นข้างทาง ใครวะมึง นางบานเย็นไงฉันจำได้ จอดซิจอดซิ แกจะบ้าเหรอ แกจะให้มันขึ้นรถฉันเหรอเนี่ย ไม่เอาหรอก เดี๋ยวรถฉันเปื้อน แค่ทักทายมันนะ เออก็ได้ ว่าไงจะบานเย็น ไปไหนหรอ อ้าว ก้อย เอื้อย อ้าว ก้อย แบม กลับมาจากกรุงเทพเหรอ ใช่ พวกเราเพิ่งจะกลับมา นี่เธอทำอะไรอ่ะ มอมแมมเชีย ไม่ได้เจอกันแค่ปีเดียวผอมลงนะเนี่ย ฉันทำงานหนักน่ะ ช่วงนี้ทำงานหนักมาก แต่ยังจนเหมือนเดิมสินะ ก็จนเหมือนเดิมแหละ พวกเธอดูอู้ฟู่ขึ้นนะเนี่ย ก็พวกเรามีงานดีน่ะ แต่จะแนะนำเธอให้ทำก็คงไม่ได้หรอก ดูจากหน้าตาคงทำยากอ่ะ งานอะไรต้องใช้ความสวยเหรอ ใช่ ต้องสวยแล้วก็ดูดีด้วยนะ ถึงจะทำงานแบบพวกเราได้อ่ะ งั้นฉันคงทำไม่ได้หรอก แล้วนี่เธอไม่ได้เรียนต่อเลยเหรอ ไม่ได้เรียนหรอก ยายฉันไม่สบาย ฉันก็เลยต้องมาดูแล ชีวิตแกนี่น่าสงสารจังเลยนะ ฉันละโคตรสงสารแกเลยอ่ะบานเย็น ไม่ต้องมาสงสารเราหรอก เราสบายดี จะสบายดีได้ยังไง อยู่อย่างจนๆ เรียนต่อก็ไม่ได้เรียนต่อ แถมยังต้องมาดูแลยายแก่ไปป่วยอีก ก็สบายตามอัตภาพแหละ ฉันมีความสุขดี ขึ้นรถไหม เดี๋ยวฉันไปส่ง ไม่หรอก ฉันไปขุดดินมา เดี๋ยวรถเธอเปื้อน เอองั้นไปนะ สองสาวขับรถออกไป แล้วนินทาบานเย็นอย่างออกรถ น่าสงสารมันเหมือนกันนะแก เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ แล้วนี่แกโทรหานางจอยกับนางสาลีหรือยัง มันมาไหมปีใหม่เนี่ย มาไปกินปาร์ตี้กันที่บ้านไอ้เจิดนะ แล้วเราชวนบานเย็นดีหรือเปล่า ชวนก็ดี ยังไงมันก็เคยอยู่ห้องเรา ทุกคนไปรวมตัวกันที่บ้านของเจิด บานเย็นก็มาด้วย เธอชื่นชมกับความสวยความหล่อของเพื่อนๆอย่างจริงใจ ทุกคนพูดถึงความหรูหรา การเรียน สนุกสนาน แต่เธอไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึง หลายเดือนผ่านไป บานเย็นบังเอิญได้ช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนต่างชาติ เขาเช่ารถขับมา แล้วรถคว่ำ เธอดึงเขาออกมาจากซากรถก่อนรถระเบิด เธอพาเขากลับมาที่บ้าน ยายตกใจที่เห็นหลานเอาคนใส่รถเข็นมา อีบานมึงทำอะไร คนรถคว่ำนะยาย รถเขาระเบิด เอาแล้วทำไมมึงไม่พาไปหาหมอ มึงพามาทำไมเนี่ย พาไปยังไงล่ะยาย รถก็ไม่มี โทรศัพท์บ้านก็ไม่มี จะไปเรียกชาวบ้าน บ้านเราก็อยู่ท้ายหมู่บ้าน ห่างจากบ้านคนอื่นตั้ง2 กิโล บานก็เลยใส่รถเข็นมา แล้วเขาก็รู้สึกตัวดีด้วย เขาแค่บาดเจ็บนิดหน่อยไม่ได้เป็นอะไรมาก เจ็บ คุณ เจ็บ ชายหนุ่มพึมพำเป็นภาษาอังกฤษ ยายจึงฟังไม่เข้าใจ มันพูดอะไรวะ เขาไม่ใช่คนไทยนะยาย คุณไหวไหม ถ้าไม่ไหวฉันจะเรียกรถพยาบาล เดี๋ยวไปยืมโทรศัพท์คนอื่นเขาก่อน ไหว ฉันแค่เจ็บแขนกับหัว ชายหนุ่มบอกเป็นภาษาอังกฤษ บานเย็นพูดได้ดีจึงพอสื่อสารได้ พอเห็นเขาพูดได้แล้วเธอก็ดีใจ พูดได้สื่อสารได้คงไม่เป็นอะไรมากหรอกยาย เอองั้นก็เบาใจ สองยายหลานช่วยกันพาชายหนุ่มไปนอนที่เตียง ดูแลรักษาไปตามมีตามเกิดจนอาการเขาดีขึ้น ตื่นแล้วเหรอ กินข้าวกัน น้ำพริกปลาทอดกินเป็นไหม กิน พูดคล่องซะด้วย พูดคำว่ากินชัดเจนเลย หญิงสาวหัวเราะ พยายามสื่อสารกับเขา เขาเอ่ยขอบคุณเธอ อาการเขาดีขึ้นมากแล้ว กินอาหารได้และอยู่พักฟื้นที่บ้านเธอ บ้านหลังเล็ก เงินทองไม่มี แต่ก็ยังเจียดแบ่งปันดูแลเขา ฉันมียาแก้ปวด คุณอยากไปหาหมอไหม ผมดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณคุณกับคุณยายของคุณมาก แล้วจะให้ฉันติดต่อญาติคุณได้ที่ไหน โทรศัพท์ของผมอยู่ในรถ แต่ว่ามันระเบิดไปแล้ว แล้วคุณจำเบอร์อะไรไม่ได้เลยเหรอ จำไม่ได้เลย เอาไงล่ะ ไปหาตำรวจ ให้เขาประกาศหาญาติให้ดีไหม ให้ผมอาการดีกว่านี้ขึ้นสักหน่อยนะ แล้วผมจะไป หมายความว่าจะอยู่ที่นี่เหรอ ได้ไหมครับ มันก็ได้ แต่พวกเราไม่มีเงินมาดูแลคุณหรอกนะ อ๋อผมมีกระเป๋าสตางค์ ชายหนุ่มส่งเงินให้เธอ มันมากจนเธอตกใจ โห นี่คุณพกเงินเป็นฟ่อนเลยเหรอ ผมขออยู่ด้วยคนนะ ผมตั้งใจมาเที่ยว แต่ว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุ ก็ได้ หญิงสาวอยู่ดูแลเขา เขาก็ช่วยเธอทำงาน แต่เธอก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่อยากกลับบ้านตัวเอง คุณก็ดีขึ้นแล้ว คุณไม่คิดอยากจะกลับบ้านเหรอ คุณไล่ผมเหรอ เปล่า ฉันก็แค่สงสัย งานผมมันทำในคอมพิวเตอร์ได้น่ะ ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ และผมก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ ตามใจคุณแล้วกัน คุณทำอะไรอยู่เหรอ ฉันจะเอาผักไปขายที่ตลาดน่ะ ผมช่วยนะ ชายหนุ่มช่วยเธอทำงาน ท่าทางของเขาเหมือนคนไม่เป็นงาน ชาวบ้านเห็นว่ามีฝรั่งมาอยู่ที่บ้านเธอ ก็นินทาเข้า ได้ข่าวว่าอีบานไม่ได้ผัวฝรั่งเหรอพวกเธอ ฝรั่งที่ไหนจะมาเอาอีบานว่าทั้งดำทั้งอ้วน ก็ฝรั่งขี้นกไงล่ะ พวกฝรั่งขี้นกนี่แหละมันชอบคนไม่สวย นั่นสิ แต่สำหรับฉันน่ะนะ ต่อให้หล่อแค่ไหนฉันก็ไม่เอาหรอกฝรั่งขี้นกอะ ว่าแต่นางก้อยลูกสาวแกล่ะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยนางก้อยมันได้แฟนรวย ทั้งกลุ่มนั่นแหละ นางก้อยนางจอยนางแบม ได้แฟนรวยกันหมดทุกคนเลย ทองหยองเต็มตัวแกไม่เห็นหรอ อีเอื้อยลูกฉันก็เหมือนกัน อีเอื้อยลูกฉันก็ได้ผัวรวย
แบมกับก้อยได้ข่าวว่าบานเย็นมีผัวฝรั่งก็หัวเราะสาแก่ใจ แกได้ยินมาว่านางบานเย็นมันมีแฟนฝรั่ง แฟนหรือผัวเอาดีๆ เออ ผัวละมั้ง มันอยู่บ้านเดียวกันด้วยนะแก ใครจะคิดว่าอย่างนางนั่นน่ะ จะมีผัวได้แถมยังเป็นผัวฝรั่งอีก ตาย อย่างนางบานมันมีคนเอาด้วยหรอ ทั้งดำกระดำกระด่างไปทั้งตัวแถมยังอ้วนอีก มีใครบ้าเอามันเนี่ย ก็คงจะเป็นฝรั่งแก่ๆ หรือไม่ก็เป็นพวกฝรั่งขี้นกหรอมั้งแก พวกเนี้ยมันชอบคนขี้เหร่ ยิ่งขี้เหร่มันยิ่งชอบ คงจะอย่างนั้นแหละแก ไม่อย่างนั้นคงไม่เป็นบ้ามาชอบนางบานหรอก อยากเห็นหน้าแฟนนางบานเย็นเลยอะ สงกรานต์เรากลับบ้านไหมล่ะ จะได้เห็น โอ๊ยเปลืองค่ารถนะแก จะไปดูแค่หน้าแฟนนางบานเย็นเนี่ยหรอ แหมแก ก็ตอนนี้ทองหยองเราเต็มตัว แถมฉันยังมีแหวนเพชรแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมอีก ใส่ไปให้พวกชาวบ้านมันเห็น มันจะได้ลือกันไงล่ะ ว่าเราอะดูสิมาอยู่กรุงเทพไม่นานเราก็รวย เออจริง แบบเนี้ยค่อยคุ้มค่ารถหน่อยนะแก สองสาวตกลงจะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์ เพราะอยากจะไปให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าตัวเองมีดีได้ดี และอยากจะไปเห็นแฟนของบานเย็นด้วยว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนแก่แค่ไหน ถึงได้มาตกหลุมรักบานเย็นเข้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนที่2จะเป็นยังไงค่ะ ตอนที่2เป็นตอนจบนะคะ